ถอดออกเหมือนไฟดับครับ เนี่ยเมื่อมันออกปุ๊บเหมือนไฟดับนะครับผมจำลองเหมือนไฟดับ โอเคเมื่อดับปั๊บ
มันก็ทำการแจ้งเตือนว่า ตอนนี้สถานะ ไฟดับแล้วนะมันจะแจ้งเตือนส่งมา2ข้อความเหมือนที่เราต้องการนะผม โอเคจากนั้นก็ กดเสียบไปเหมือนเดิมครับปั๊บ
ปั๊บ
เนี่ยตอนนี้ไฟมาแล้วในลักษณะนี้ครับผมนี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ พวกผมนะWasanDIY นะวันนี้ผมก็ถือว่ามีมินิโปรเจกต์เล็กน้อยนะผมนำเสนอให้หลายคนครับที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งานตัว Line นะผมในการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะผมซึ่งตัวนี้เป็นมินิโปรเจกต์เกี่ยวกับ แจ้งเตือนไฟฟ้าดับนะผมผ่าน Line นะผมซึ่งข้อดีของมันคือมันก็สามารถบอกได้ว่าตอนนี้ไฟดับอยู่หรือว่าไฟกลับมาแล้วในลักษณะนี้ครับผมหลักการก็ไม่ได้มีอะไรมากครับหลักการคือผมก็ใช้หลักการเดียวกับตัว หลักการเดียวกันกับตัว UPS หรือเครื่องสำรองไฟทั่วไปนะผมที่เขาติดตามบ้านหรือแสงสว่างแบบสำรองไฟทั่วไปนะที่กรณีที่ไฟดับเนี่ยมันก็จะติดออกมาครับไฟก็จะติดนะผมเพื่อที่จะ บ่งบอกชี้จุดบอกว่านี่เป็นเส้นทางที่เอาไว้ทำอะไรเงี้ยเป็นจุดที่สำคัญเงี้ยครับผมมันก็จะมีการติดอยู่ครับเป็นพวกไฟฉุกเฉินนะในลักษณะเงี้ยครับผมโอเคหลักการก็เหมือนกันหลักการก็ผมก็จะมีไฟนะครับชุดหนึ่งเป็นสัญญาณนะครับผมไฟเลี้ยงให้กับตัว Relay ซึ่งไฟเลี้ยงที่ผมใช้ก็เป็นตัวอะแดปเตอร์นะผมอะแดปเตอร์ที่เสียบกับ220 โวลต์นะผมแปลงมาเป็น 5 โวลต์แล้วก็เอามาเลี้ยงตัว Relay เมื่อใดที่ตัว Relay นะครับมีไฟเลี้ยงให้กับมันนะครับแสดงว่า ไฟมาปกตินะครับผมตัวนี้แต่ถ้าในกรณีที่ไฟดับแสดงว่าระบบมันก็ไม่ทำงานนะครับผม มันก็จะทำให้ตัว คอมกับ NC เนี่ยถึงกันครับถือว่าเป็นสถานะปกติของตัว Relay นะครับผมคอมกับ NC ไม่ถึงกันในกรณีที่ผม เสียบปลั๊กหรือไฟมาปกติเนี่ย คอมกับ NC จะไม่ถึงกันนะผมมันจะทำให้ตัวคอมกับ NO ถึงกันซึ่งหลักการนี้ผมว่าหลายๆคนที่เคยใช้พวก Contact Relay ก็จะเข้าใจดีว่าหลักการทำงานของมันคือมันจะ มีการทำงานลักษณะเงี้ยคือปกติเปิดปกติปิดในลักษณะเงี้ยผม ปกติเปิดปกติปิดปกติปิดปกติเปิดอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของตัว Relay ว่าเป็น Relay ชนิดไหนครับผมซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้เป็น Relay ที่ สามารถปรับ low active ได้ high active ได้ครับซึ่งตัวนี้ผมใช้เป็นแบบ high active ครับเพราะ ผม ใช้ไฟบวกนะให้กับ input นะผมในกรณีที่ ไฟฟ้ามาปกตินะผมตัว Relay ผมก็จะทำงานปกตินะผมทำให้คอมกับ NC ไม่ถึงกันก็ไม่มีสถานะแจ้งเตือนอะไรนะครับในกรณีที่เกิดไฟดับนะผมตัว Relay ก็จะไม่มีไฟมาเลี้ยงนะผมทำให้สถานะ คอมกับ NC นะถึงกันครับทำให้ตัว D1 ของผมเนี่ย สามารถถึง ground นะผมมันก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่ผมกำหนดมันก็จะทำการส่งข้อความมาอย่างไลน์ว่าตอนนี้ไฟดับนะโอเคเมื่อบอกให้เราว่าไฟดับนะซึ่งตัวพวกนี้เราก็ต้องมี ไฟสำรองให้กับมันนะไม่ว่าจะเป็นพวก power bank เพื่อที่จะเป็นไฟเลี้ยงให้กับระบบนะครับผมควรที่จะมีตัวนี้ ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวพวก air card นะครับผมเป็นการปล่อย hotspot ให้กับมันนะเราก็จะควรที่จะมีพวกเครื่องสำรองไฟนะครับ เลี้ยงให้ระบบนะเพื่อที่จะทำการแจ้งเตือน alert ให้กับเรานะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดใช้อีกมากมายนะว่าต้องการใช้กับงานอะไรครับ งานที่สำคัญงานที่จำเป็นเงี้ยเพื่อที่จะบ่งบอกหรือบอกให้เรารู้ ทันเหตุการณ์นะว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินอะไรลักษณะเงี้ยครับผมโอเคอ่ะเรามาดูในส่วนตัวโปรแกรมกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปทำการสร้างตัว Line Notify นะผม โอเค อันดับแรกนะ Line ตัว โปรแกรมผมครับก็จะมีการเรียกใช้ตัว library อยู่ 2 ตัวนะผม เนี่ยอยู่ 2 ตัวเนี่ย library ตัวแรกก็จะเป็น library ของตัว ESP8266 ครับผม Wi-Fi.h นะผม library ตัวที่2ก็จะเป็น library ของตัว Line Notify นะผม ครับเพื่อที่จะทำการดึงฟังก์ชันบางอย่างเอามาใช้ในการ ใช้งานในการเขียนโปรแกรมนะผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว library ไว้ให้นะผมแล้วก็วิธีการลง library วิธีการ ติดตั้ง driver board นะผมมือใหม่ที่ เริ่มใช้งานของตัว ESP นะก็จะต้องควรจะต้องรู้ในการลงตัว driver board เพื่อที่จะทำการสื่อสารระหว่างบอร์ดกับตัวคอมพิวเตอร์ แล้วก็การลง driver นะเพื่อที่จะทำการดึงฟังก์ชันบางอย่างเอามาใช้ในโปรแกรมนะผมโอเค ต่อมาก็จะมีการเรียกใช้ตัวแปรนะผม ผมก็แทนตัวแปรเขาว่าin relay นะผมเป็น D1 นะครับผมก็ต่อ relay เป็น D1 หรือเป็นสวิตช์ที่ผมทำการต่อนะครับผมโอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวไอ ประกาศตัวแปรที่เป็นตัวโทเก้นนะผมเป็น Line token นะผมซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยสมัครตัว Line token ออก Line token เสร็จแล้วก็เอามาใส่ได้นะผมตัวโทเก้นมานะผมโอเคจากนั้นก็จะดูสังเกตตัวชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับผม ตัวนี้ก็ ตัวอักษรเล็กตัวใหญ่เว้นวรรคเว้นวงเว้นวรรคอะไรเงี้ยเราควรที่จะใส่ให้ถูกต้องนะตามต้นฉบับนะผม ตัวนี้มารองรับอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 2.4G เท่านั้นนะครับผม 5G ไม่ได้นะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของตัวฟังก์ชัน void loop นะเป็นฟังก์ชันที่กำหนดในการกำหนด I/O ให้กับอุปกรณ์ต่างว่าเป็นอะไร แล้วก็ ฟังก์ชันนี้ก็จะมีการทำงานแค่รอบเดียวนะฟังก์ชันนี้ครับผม คือ ผมก็จะมีการเลือกใช้ตัว baud rate อยู่ที่ 9,600 นะครับผมตัว แล้วก็จะมีการกำหนด I/O นะครับเป็น pin mode นะครับซึ่ง relay ที่ผมกำหนดไปก็จะเป็นตัว input pull up นะผมเนี่ยตามหลักการคือ input pull up นะครับผม คือฐานะปกติมันก็จะเป็น high นะครับผม แต่ในกรณีที่นะครับจากแบบนะครับในกรณีที่ มันมีการแตะ ไฟลบเมื่อไหร่ถือว่าเป็น low นะครับตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเลยครับตัวนี้โอเคจากนั้นก็ทำการออก อินเทอร์เน็ตนะครับผมโดยการตรวจสอบชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะเมื่อถูกก็ทำการออกอินเทอร์เน็ต จากนั้นตัวฟังก์ชันของตัว Line Set Token ก็จะทำงานนะผมเพื่อที่จะทำการออกอินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อไปยังตัว Line ของเรานะผม โอเค ต่อมาครับ ต่อมาก็มา เข้าสู่ในส่วนของตัวฟังก์ชันvoid loop นะเป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะในการทำงาน หรือว่าเป็น main function ในการทำงาน เงื่อนไขทุกๆ เงื่อนไขครับที่เราทำการเขียนให้กับมันครับ มันก็อยู่ที่ส่วนฟังก์ชันนี้นะผมจะทำงานบน loop ตลอดครับโอเค ผมก็จะมีการเพิ่มตัวแปรมาอีกตัวนะครับเพื่อที่จะทำการเก็บค่าตัวแปรตัวนี้ ค่าตัวแปรตัว relay state เนี่ยเอาไว้เก็บค่าสถานะของตัว relay ครับ ซึ่งตัว relay ผมก็เป็นสถานะการกดในลักษณะนี้หรือการ trig ของตัว relay นะครับผม โอเค จากนั้นผมก็ประกาศเงื่อนไขในกรณีนี้คือถ้า relay ของผมเนี่ยเท่ากับ low หรือ ตัวสถานะ relay ของผมเนี่ยผมนะครับตัวสถานะ relay เนี่ยมันมีการ แตะถึงกันครับระหว่างไฟลบกับ เนี่ยไฟลบกับสัญญาณผมมาแตะถึงกันเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำการนะผม ทำตามเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยผม เช่นเงื่อนไขแรกก็จะทำการนะครับส่ง Line Notify เข้าไปนะครับ หรือทำการ line notify นี่ก็จะทำงานนะผม ซึ่งตัวนี้เป็นข้อความที่เราต้องการที่จะเขียนเข้าไปนะว่าต้องการให้มันส่งอะไรไป แล้วก็สามารถพิมพ์หรือเปลี่ยนไปได้นะครับผมตัวนี้ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันก็ทำการส่งเข้าไปนะไปยัง line ของเรานะครับผม แล้วก็ delay 3,000 millisec นะผม จากนั้นก็จะค้างไว้ เพราะกรณีนี้คือผมจะทำการเขียน loop ให้มันส่งได้แค่รอบเดียวนะครับผม ในกรณีที่เราต้องการมันส่งสัก2-3รอบแล้วก็สามารถก๊อปนะครับผม ก๊อปข้อความเข้าไปแล้วก็ delay เพิ่มเข้าไปครับผม เพื่อที่จะสามารถให้มันทำงานทำการส่งได้หลาย ๆ รอบนะผมนี่ขึ้นอยู่กับเรานะผม ซึ่งเมื่อทำการส่งได้ เช่นจากตัวอย่างในผมทำให้มันส่ง2รอบนะผม ในกรณีที่มันส่ง 2 รอบเสร็จปุ๊บมันก็จะทำการค้างอยู่ที่ loop นะผม หรือทำให้มันหยุดการส่งนะผม คือผมจำกัดการส่งมันแค่ 2 รอบ ถ้านอกเหนือจาก 2 มากกว่า 2 รอบเนี่ยมันก็จะไม่ส่งแล้วนะ เพราะเนื่องจากมันก็จะหยุดการทำงานอยู่ที่เงื่อนไขของตัว while loop ตัวนี้นะผม มันก็จะค้างอยู่นี้ จนกว่าสถานะเงื่อนไขมันมีการเปลี่ยนแปลงครับ มันก็จะหลุดจาก while loop ตัวนี้ครับผม โอเค ในกรณีที่ สถานะปกตินะครับผม คือในกรณีที่ เงื่อนไขของเรานะคือ ไม่เท่ากับ low หรือมีการเปลี่ยนแปลง เช่นอ่ะในกรณีที่ไฟดับนะครับ มันก็ทำการแจ้งเตือนนะครับผม ไฟดับแล้วนะครับเรา delay 3,000 millisec หรือ 3 วินะครับผม มันก็เตือนอีกรอบหนึ่งไฟดับแล้วนะครับอะไรลักษณะนี้ครับผม จากนั้นก็มันก็จะค้างอยู่ที่ตัวนี้ครับผม ในกรณีที่ไฟกลับมานะครับผม เงื่อนไขตัวนี้มันก็จะ delay ไว้สัก 3,000 millisec นะแล้วจากนั้นมันก็ทำการส่งข้อความนะผม ตอนนี้ไฟมาแล้วนะ โอเคนี่ในกรณีที่ไฟกลับมานะผม ไฟกลับมาปุ๊บ มันก็จะทำงานนะผม มันก็จะทำงานไล่ลำดับลงมานะครับผม else เนี่ยถือว่าเป็นนอกเหนือจากเงื่อนไขนะผม มันก็จะอยู่ในบรรทัดนี้นะผม เนี่ยมันจะอยู่ในบรรทัดนี้ มันจะนอกเหนือจากเงื่อนไขที่มันมีการกำหนดให้กับมันนะผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็ลองไปทดสอบดูนะผมหลักการคือเมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขนะผม มันก็ทำการส่งไลน์ไปให้ เรานะผม ไฟดับแล้วนะไฟดับแล้วนะ delay 3วิแล้วก็ส่งอีกรอบหนึ่งไฟดับแล้วนะ โอเค จากนั้นก็ จะ ค้างอยู่ที่ while loop ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะเช็คสถานะ state เป็น low มันก็จะค้างตลอดนะครับผมจนกว่าสถานะมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าสถานะมันเท่ากับ high เมื่อไหร่ หรือเปลี่ยนแปลงจาก หรือไฟกลับมาใช้งานปกตินะผมมันก็จะมาวิ่งมาที่ตัวบรรทัดสุดท้ายนะผมเพื่อที่จะ delay ประมาณ 3 วิจากนั้นก็แจ้งเตือนว่าตอนนี้ไฟกลับมาแล้วนะครับครับประมาณนี้นะครับอ่ะลองไปดูนะครับอ่ะต่อมา เราไปดูในส่วนของการออก Line Token กันเลยนะครับผม อันดับแรกก็นะครับไปที่ Google นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Line Notify นะครับผม นะครับ Line Notify นะครับผม จากนั้นก็ทำการกดนะครับผม Line Notify นะครับผม แล้วก็ทำการกด Login ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ ซึ่งผมบอกกันนะว่าหลายคนนะที่มี Line นะผมบางคนอาจจะสมัคร Line ผ่านGmail หรือทำการลงทะเบียนให้ถูกต้องครับผม แต่บางคนอาจจะสมัครผ่าน Facebook อะไรเงี้ยผมว่ามันจะมีปัญหาในการเอามาใช้นะมันจะไม่สามารถใช้ได้นะผม ให้ทำการกด register หรือทำการกดลงทะเบียนก่อนนะผม เพื่อที่จะทำการมีที่อยู่อ้างอิงให้ถูกต้องนะผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้ Gmail ในการกรอกเป็นที่อยู่อ้างอิงนะ เป็น user ผมแล้วก็ไปใช้ password ของผมก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นอะไรเราก็ใส่ไปเลยครับ โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บกดเข้าระบบครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวมุมนี้ครับ แล้วก็กดไปที่หน้าของฉันครับผม โอเค แล้วก็ ไปที่ตัวออกโทเก้นนะผม แล้วก็กดไปครับออกโทเก้น ครับผม จากนั้นก็ใส่ตัวอักษรไปครับ คือความยาวไม่เกิน 20 ตัวอักษรนะครับ ผมก็อาจจะ ใส่เข้าไปนะครับ แจ้งเตือนสถานะไฟ สถานะไฟฟ้า แจ้งเตือนสถานะไฟฟ้าครับผมเนี่ยครับไม่ควรเกิน 20 ตัวอักษร ถ้าเกินปุ๊บมันก็พิมพ์ไม่ได้ละ โอเค ประมาณนี้ แจ้งเตือน เอ้ย สถานะไฟฟ้าดีกว่า สถานะไฟฟ้า โอเค ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นผมก็สามารถเลือกได้ว่า ผมต้องการให้มันส่งเป็นกลุ่มไหม เป็นรายกลุ่มไหม หรือว่าเป็นรายเดี่ยว แต่จากตัวอย่างเนี่ยผมทำให้เป็น รับรู้เฉพาะตัวผมคนเดียวนะครับผม โอเค ผมก็เลือกผมคนเดียวนะ แล้วก็ทำการกดออกโทเก้นนะครับผม โอเค เราก็ได้โทเก้นมาละ มันก็ทำการแจ้งเตือนให้เราแล้วว่าตอนนี้ ทำการออกตัว personal access นะครับผม โทเก้นทำการออกไปแล้ว โอเค เราทำการคัดลอกมาครับ ตัวนี้ คัดลอกเสร็จปุ๊บก็กดปิดไปครับ แล้วก็ไปที่ตัวโปรแกรมเรานะครับผม โอเค แล้วก็ทำการเอาโทเก้นมาใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ เลือกบอร์ดนะครับผม บอร์ดที่ใช้ก็เป็น Node MCU นะครับผม 0.1 นะตัวนี้ครับที่ใช้นะครับผม ESP นะครับผม โอเค แล้วก็ทำการเลือกพอร์ตนะครับผม เป็นพอร์ตช่องทางการอัปโหลดนะครับผม ผมก็สามารถอัป โหลดได้นะเลือกพอร์ตเรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปโหลดครับ โอเคแล้วก็รอนะครับซึ่งตัวอย่างดังกล่าวเนี่ยผมแนะนำคืออุปกรณ์ที่เราจะต้องการเชื่อมเน็ตนั้นเราควรที่จะมีพวก spare พวก part พวกไอ้น่าจะไม่ว่าจะเป็นพวก hotspot นะผมเป็นพวกเน็ตอินเทอร์เน็ต hotspot หรือเป็น เครื่องสำรองไฟเพื่อในกรณีที่มีไฟดับเนี่ยเราควรที่จะมี hotspot เพื่อที่จะสำรองการใช้งานตัวอินเทอร์เน็ตนะผมแล้วก็ไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ดเรานะเพื่อที่จะสามารถ ใช้ในการเลี้ยงระบบได้นะผมแล้วก็สามารถใช้ในการเลี้ยงพวก hotspot หรือพวก Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับผมตัวนี้ ครับผมเราควรที่จะมี spare ไว้ในกรณีที่ไฟดับนะครับผม โอเค เมื่อเสร็จนะผม เราไปดูในส่วนตัวนี้ต่อเลยนะผม
เรามาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์การต่อก็เนี่ยตามตัว แบบวงจรที่ผมต่อให้ดูนะครับเนี่ยการต่อก็ไม่มีนะครับผมก็ต่อไฟบวกไฟลบตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ครับผม แล้วก็จะมีการต่อครับ COM กับ NO COM ผมก็เป็น ground นะผมเป็นไฟลบ แล้วก็ D ผมก็จะเป็นสัญญาณนะผม D1 นะครับผมเนี่ยต่อก็การใช้งานในลักษณะนี้ครับผม โอเคเอาผมทดสอบนะครับเสียบไฟนะผม เสียบไฟปั๊บโอเค Relay ผมก็ติดนะผม เมื่อ Relay ผมติดนะผมสถานะไฟมันก็บอกว่าตอนนี้สถานะไฟปกติไหมแล้วก็สามารถดูได้นะผม
กรณีแบบว่าเหมือนไฟดับครับเหมือนไฟดับครับก็ถอดมันออก ถอดออกเหมือนไฟดับครับ
ถอดออกเหมือนไฟดับครับ เนี่ยเมื่อมันออกปุ๊บเหมือนไฟดับครับผมจำลองเหมือนไฟดับ โอเคเมื่อดับปั๊บ
มันก็ทำการแจ้งเตือนว่า ตอนนี้สถานะ ไฟดับแล้วนะมันจะแจ้งเตือนส่งมา2ข้อความเหมือนที่เราต้องการนะผม โอเคจากนั้นก็ กดเสียบไปเหมือนเดิมครับปั๊บ ปั๊บ รอแป๊บนึงนะครับผม เนี่ยตอนนี้ไฟมาแล้วในลักษณะนี้ครับผมนี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งโปรเจกต์ดังกล่าวสามารถนำไปต่อยอดได้มากมายนะขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาไปใช้กับงานอะไรนะครับผม นี่ครับ ไม่จำกัดขอบเขตนะตัวนี้ครับผมสามารถใช้ได้ทุกงานครับ